สวัสดีครับ ครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ครับผม มื้อนี้ได้เห็ดได้เห็ดขาโตมาครับพี่น้อง เห็ด เห็ดขาโต แล้วก็เห็ดเห็ดอะไรเห็ดมาจากประเทศจีนครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดผัดเห็ดน้ำมันหอย ใส่ต้นหอมครับผม ส่วนประกอบมันก็บ่มีหยังมีแต่ต้นหอม เห็ดแล้วก็กระเทียมครับผม กระเทียม กระเทียม ครับผม นี่ครับ กระเทียม เอาละครับพี่น้อง ต่อมาครับ เปิดน้ำลวกก่อน ลวกก่อน ลวกแล้วก็ล้าง เพื่อสารเคมีตกค้างครับพี่น้อง เรา เราจะลวกจนกว่ามันจะสุกครับผม ดูแล้วน่าจะสุกแล้วครับ ลวกแล้วก็ล้าง นี่ครับพี่น้อง ลวกแล้วก็ล้างก่อน ต่อมาครับ น้ำมัน น้ำมันแล้วก็กระเทียมว่า ไฟแรงไปหน่อย แล้วแป๊บนึง ติดขากล้อง โอเคครับ ก็คั่ว ก็เสียงหอมๆ ขาดเลย ให้มันอร่อยอร่อย ใส่น้ำซุปก่อน อ่ะก็ได้แล้วเนาะ เป็นเครื่องได้ยัง เพื่อครับบัดนี้พี่น้องมาปรุงกันนะครับ ผมจะใส่ ผัดน้ำมันหอยใส่น้ำมันหอยครับผม ใส่น้ำมันหอยช้อนครึ่ง ฝาเขียวนิดนึง อิ๊วขาวนิดนึงครับผม ฝาเขียวอิ๊วขาว น้ำตาลทรายแล้วแต่ใครชอบ ชูรสนิดนึง รสดีนิดนึง ครับผัดน้ำมันหอยแห้งให้มันมีน้ำเยิ้มๆครับ จะใส่แป้งมันนิดนึงครับผม อันนี้ กรณีน้ำมันเยอะ ผมเลยใส่ แล้วก็ จะใส่ต้นหอมไปครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องห้ามบ่ผัดหลายเลย มามามาเบิ่ง นี่เสร็จแล้ว นี่ละ เรียบร้อย ผัดเห็ดน้ำมันหอย โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปสิไป ซิมกันบ้างครับผัดแล้วแหละ ผัดเห็ดน้ำมันหอยเดี๋ยวเฮามาซิมกันครับพี่น้อง ซิมบรรยากาศอยู่หลังร้านครับ ชิมก่อน แซ่บๆ แซ่บครับ
สวัสดีครับ
เบิ่งซิมอีกก่อน ผัดเห็ดน้ำมันหอย คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง พบกันอีกคลิปหน้าสวัสดีครับผม